สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Eve Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเรื่อง คนรวยดูถูกคนจนกัน เย่เย่ไปดูกันเลย เอ้ย วันนี้ยายน้ำเพชรนัดฉันไปคุยที่คาเฟ่ คุยเรื่องงานนี่แหละ เอ้ย ก็ใกล้แค่นี้เอง ว่าแต่ทำไมถึงไม่ไปคุยร้านอาหารที่ดีๆล่ะ มาคุยที่คาเฟ่ทำไมกันน้าคนก็เยอะ แถมยังนั่งข้างนอกอีกด้วย เอ่อ โทษนะครับ นี่ใช่น้ำเพชรปะเนี่ย อ๋อใช่ใช่แหมจำหน้าฉันไม่ได้หรอ จำได้แต่จำสีผมไม่ได้ โอ้โห ดูสิเนี่ย ยังรวยเหมือนเดิมเลยนะ อืมอืมมาเดี๋ยวจะเริ่มคุยงานแล้ว เดี๋ยวกินอะไรก็สั่งเอาเลยนะ เดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง ได้ได้ เออ ว่าแต่ทำไมไม่ไปกินร้านอาหารดีๆล่ะที่คนน้อยๆ แต่ก็แพงๆน่ะ อ่าพอดีช่วงนี้ฉันไม่ค่อยมีเงินติดกระเป๋าเลยอะมีอยู่ก็แค่แบบ เอามาใช้วันละประมาณห้าพันประมาณเนี้ย โอ้โห นี่ไม่นิดแล้วมั้ง ใช้เยอะมากเลยนะเนี่ย อ่าเอาเถอะนะอย่าบ่นเลย กินอะไรก็สั่งเอาเลยนะ อืมอืม เอาเป็นนี่แล้วกันนะ สปาเกตตี้เหรอ ฉันไม่ชอบอ่ะ ก็เลยสั่งสเต็กเนื้อมาแทน อืมอืม อืม อร่อยจัง เฮ้ย มงกุฎ อืมทำไมอ่ะ ฉันได้ข่าวว่ามงกุฎอันเนี้ยมันเป็นพันเลยไม่ใช่เหรอ โอ้ยเป็นพันนะมันของปลอมของฉันนี่ซื้อมาสองหมื่นเลยนะ ฮะสองหมื่นใช่ โอ้โห นี่เธอจะไปเป็นราชินีหรือเรื่องไงเนี่ยฮะ ก็ไม่ขนาดนั้นหรอก แล้วก็สร้อยเนี่ยสองพัน อ๋อโอเค ว่าแต่เอาเงินจากไหนเนี่ยไปซื้ออะไรมาเยอะแยะ ก็ฉันรวยไง พอดีพ่อแม่ฉันเนี่ยก็รวยมาตั้งนานแล้ว แล้วฉันก็หาเงินเองจากการขายของต่างๆ จนเป็นเจ้าของบริษัทในตอนนี้เนี่ย อืม เออ ว่าแต่อยากจะคุยเรื่องงานอะไรกับฉันล่ะ อืมเดี๋ยวกินให้เสร็จก่อนละกัน ฉันยังไม่อิ่มเลยอะคือแบบพอมันไม่อิ่มแล้วมันไม่มีแรงอะ <laughs> โอเคโอเค ได้ได้ อืม อร่อย นี่อยากจะกินอะไรเพิ่มไหมสั่งมาได้เลยนะ โอ้นี่ลืมอวดสีผมเลย นี่นะ เป็นสีผมใหม่ของฉัน เป็นไง เนี่ย ค่าทำนะต้องหกร้อยกว่าบาทแน่หกร้อยใช่ นี่โรยกากเพชรทั้งหัวเลยปะเนี่ย ไม่ได้ทั้งหัวหรอกแค่นิดนิดหน่อยหน่อยๆเองไม่นิดเลยล่ะ อืม แล้วก็นี่ชุดชั้นใหม่ มาพร้อมกับรองเท้าเลยนะ นี่จะบอกให้เลยนะว่านายต้องทายราคามา เออถ้าทายได้แล้วจะได้เลยล่ะ ฉันเนี่ยก็จะให้ไปเลย หนึ่งพันแค่ทายชุดได้เนี่ยนะ ใช่ อ่ะทายมาทายมา โหให้สิบบาทฉันก็โอเคแล้วมั้ง หรือจะไม่เอา เออเอาเอาเอาอ่ะทายมาราคาเท่าไหร่ อืมร้อยเก้าเก้า ไม่ เอิม อะไรเนี่ย อ่าใบ้มาหน่อยได้ไหมว่าราคาเท่าไหร่ขึ้นไปเนี่ย เก้าร้อยขึ้นจ้า เก้าร้อยขึ้น ใช่ เออ หนึ่งพันมากกว่านั้น มากกว่านั้นเองเหรอนี่ชุดหรืออะไรเนี่ยฮะ ก็ชุดนี่แหละ แต่ฉันน่ะ แบบชอบอะไรแพงๆ ฉันก็เลยซื้อมา เอองั้นก็หนึ่งพันห้าร้อยถูกต้อง เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวฉันให้นะ อืมอืมได้ได้ ว่าแต่นี่เธอนี่ก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย ดูสิทำธุรกิจมาตั้งแต่อายุยังน้อยๆ ตอนนี้จะสามสิบอยู่แล้วมีเงินเป็นล้านเลย อยู่แล้วจ้าคนอย่างฉัน แล้วอีกอย่างนะฉันไม่ชอบความจนนะฉันก็เลยขยันหาเงิน เออโอเคโอเค รีบๆกินเถอะจะได้คุยเรื่องงานต่อ ฉันว่าฉันจะสั่งไอติมเพิ่มด้วยแหละ ว่าแต่ทำไมวันนี้คนเยอะแปลกๆนะ ปกติก็ไม่ค่อยมีคนนี่ นั่นน่ะสิ อืม เดี๋ยวสั่งไอติมก่อนละกัน เดี๋ยวค่อยเริ่มคุยเรื่องงาน เออได้ได้ได้ เธอจะว่าไป ปากกับจมูกเธอก็ เปลี่ยนไปเหมือนกันนะเพชร ไม่เปลี่ยนได้ยังไง ฉันเนี่ยไปศัลยกรรมหน้ามาใหม่ จริงอะแต่หน้าก็ยังดูเหมือนเดิมเลยนะ โอ้ย ฉันศัลยกรรมแค่ปากกับจมูกจ้ะ อ๋อ แล้วเมื่อกี้เธอลุกขึ้นทำไมอะ พอดีฉันเห็นว่ามันมีอะไรติดแขนฉันฉันก็เลยลุกขึ้นเอาออก นั่งก็ได้ไหม นั่นน่ะสิ กินกินเถอะ อย่ามัวแต่คุยเลย เดี๋ยวก็กินไม่อิ่ม โอเค โอเค ได้เงินมาห้าบาท ซื้อข้าวปั้นได้ก้อนเดียว รู้สึกว่าคาถานี้จะใช้ไม่ได้ผลฮะ ฉันรับมาจากเพื่อนนะเฮ้ย เพื่อนหลอกฉันเหรอเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ฉันเป็นคนไร้บ้าน แถมยังเป็นเด็กกำพร้าอีก ไม่มีใครอยากเอาฉันไปเลี้ยงเพราะว่าฉันตัวสกปรก แล้วก็จนมากๆด้วย ต้องไปนั่งขอทานของเงินคนอื่นเขา กว่าจะได้เงินมาซื้อข้าวปั้นนี้เนี่ย หาเงินเป็นอาทิตย์เลยนะ เออ นี่ร้านอาหารนี่นา มีอะไรที่ฉันสามารถซื้อได้อีกเนี่ย ฉันมีเงินอยู่สิบบาท อืม เอาแพนเค้กก็แล้วกัน เออ พี่คะ สนใจแพนเค้กค่ะ เออมันไม่ใช่แพนเค้กนะจ๊ะ อันนั้นพี่เขียนผิดจ้ะ มันคือเค้ก เค้กเหรอคะ ใช่จ้ะ ก้อนละสิบบาทเท่านั้นเลยนะ โอเคค่ะ หนูเอาหนึ่งก้อนค่ะ เอ่อ โต๊ะตรงนี้อะข้างในอะเต็มหมดแล้วจ้ะ เพราะว่ามีคนจอง เดี๋ยวหนูไปนั่งตรงนู้นก็ได้นะ บาร์เนี่ยหนูนั่งไม่ได้หรอกมันสูงเกินไป ได้ค่ะ ก็ได้ หนูนั่งข้างนอกก็ได้ค่ะ โอเคจ้ะ เดี๋ยวรอพี่ไปเสิร์ฟให้นะ ค่ะ เออ <laughs> นี่เธออะอะไรเหรอคะ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่เธอเป็นใครเนี่ยฮะ ฉันเป็นเด็กกำพร้าค่ะ แล้วก็เป็นคนไร้บ้านด้วย หืม จะว่าไป ตัวเนี่ยก็สกปรกนะ กลิ่นตัวก็ยังเหม็นอีกอะไปอาบน้ำบ้างก็ได้นะ หนูไม่มีเงินค่ะ ก็เลยไม่ได้อาบน้ำ <laughs> ดูสิ ความจนเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้เองสินะ <laughs> นี่ฉันจะบอกอะไรให้นะ ตอนแรกฉันก็ไม่ได้รวยอะไรมากหรอก ตอนนี้ฉันมีเงินเป็นล้านเลย จริงเหรอคะ ใช่ หนูขอได้ไหมคะ ขออะไร ขอเงินค่ะ หนึ่งบาทก็ได้ นี่ มาขอกันง่ายๆแบบนี้เลยเหรอฮึ เออใจเย็นๆนะ อย่าเพิ่งทะเลาะกันเลย นี่น้องมาขอเงินคนอื่นแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย มันไม่มีมารยาทเลยนะ เออหนูขอโทษค่ะ ก็เห็นพี่บอกว่าพี่มีเงินเยอะ อืม แล้วอีกอย่างอ่ะ เนี่ย หนูไม่ได้กินข้าวมาเป็นอาทิตย์แล้วด้วย หนูก็เลยมาซื้อเค้กจากร้านนี้ค่ะ มีเค้กก้อนละสิบบาทด้วยค่ะ ก็ก้อนละสิบบาทไง ก้อนเล็กๆอ่ะ ที่เขาให้คนจนกินอ่ะ <laughs> แล้วข้าวปั้นนี่ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย ห้าบาทค่ะ หนูกำลังจะกินเลย เพราะว่าตอนนี้หนูหิวมากๆ ไปนั่งกินที่นู่นเลยไป น่ะ โอ้แต่ว่าเจ้าของร้านบอกว่าโต๊ะจองหมดแล้วนะคะ หุย เอ้ย งั้นไปนั่งที่พื้นไป อย่ามานั่งแถวนี้เลยฉันเหม็นเฮ้ย ก็น้องเขาก็เป็นลูกค้าของเจ๊เขาก็ปล่อยเขาไปสิ จะปล่อยได้ยังไง ถ้าเกิดฉันได้กลิ่นตัวเหม็นๆจากเด็กคนนี้มา แล้วฉันทำงานไม่รู้เรื่องล่ะ เออ ก็ได้ก็ได้ เออ นี่น้อง งั้นน้องนั่งตรงนู้นได้ไหมล่ะ ไม่เอาอ่ะ ไปนั่งที่พื้นเดี๋ยวนี้เลยนะ ตอนนี้ ได้ค่ะ เฮ้ย เอ้ย นี่หนูมานี่หน่อยสิจ๊ะ ว่าไงคะพี่ ทำไมไม่ไปนั่งข้างนอกล่ะ จะไปนั่งที่พื้นทำไม เออคือพี่สองคนนั้นเขาไม่ให้หนูนั่งค่ะ อ้าว ทำไมล่ะ นี่ร้านก็ร้านเจ๊นะ นี่หนูไปนั่งเลย แต่ว่าพี่เขาบอกว่าเขาเหม็นตัวหนู เขาบอกว่าหนูสกปรก ไม่ควรนั่งตรงนั้นค่ะ ตายแล้วอีกสองคนนี้ เดี๋ยวต้องเจอฉันสั่งสอนสักหน่อยละ มานี่มามามาเฮ้ยเดี๋ยวเจ๊พาไปนั่งนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ ปะปะปะ มานี่มา เป็นผู้ใหญ่ภาษาอะไรดูถูกคนจน นี่ ฉันรู้นะว่ายายน้ำเพชรเนี่ยรวยมาก แต่ก็ไม่น่าทำแบบนี้กับเด็กเลยนะ นี่ เธอสองคน ทำไมถึงไม่ให้น้องเขานั่ง ผมจะให้นั่งนะครับ แต่น้ำเพชรนะสิ บอกว่าไม่ให้นั่ง ผมก็ไม่อยากมีปัญหา ผมก็เลยให้น้องเขาไปนั่งตรงนู้นแทนนะครับ แต่มันก็ไม่ควรไหมฮึ นี่น้ำเพชร ฉันจะบอกอะไรให้นะ น้องเขาบอกให้ฉันฟังหมดแล้ว เธอไปดูถูกเขาได้ยังไงฮึ อะไรของเจ๊เนี่ย เข้าข้างคนจนอย่างนั้นเหรอ นี่ ฉันจะบอกอะไรให้เหมือนกันนะ เด็กคนนี้กลิ่นตัวก็เหม็นสกปรกมาก ฉันไม่พร้อมอะ ไปนั่งตรงนู้นเลยไป หนูไปนั่งก็ได้นะคะ อย่าทะเลาะกันเลย ไม่ได้หรอกจ้ะ แหมเป็นลูกค้าเจ๊จะไปนั่งที่พื้นได้ยังไง แต่ก็มีคนผ่านไปผ่านมาแล้วก็มาเห็นว่าร้านเจ๊เนี่ยดูถูกคนจนเหมือนกับลูกค้าบางคน นี่ ฉันเนี่ยเป็นลูกค้าประจำเจ๊เลยนะ แล้วยังไงล่ะ หึ นี่ ฉันได้ยินนะว่าที่แก ไปดูถูกเขาว่าสั่งเค้กก้อนละสิบบาทอย่างงู้นอย่างนี้ แล้วเค้กก้อนละสิบบาทมันกินไม่ได้เหรอฮะ มันก็กินได้นะ แต่มันดูเป็นแบบเค้กสำหรับคนจน ก็ใช่ไง ฉันตั้งราคานี้เพราะว่าจะได้มีคนมาซื้อเยอะๆ แล้วฐานะไหนก็จะได้กินได้เหมือนกันไง เฮ้ย เธอนี่มันจริงๆเลยนะเพชร เลิกดูถูกคนอื่นได้ละ นี่ ฉันรู้นะว่าเธอรวย แต่เธอก็ไม่มีสิทธิ์ไปดูถูกคนที่จนกว่านะ ใช่ค่ะ เออผมขอโทษแทนเพื่อนผมด้วยนะครับเจ๊ นี่น้ำเพชร ส่วนเงินหนึ่งพันที่ฉันทายราคาเสื้อผ้าของเธอถูกเนี่ย ฉันไม่เอาแล้วนะ แต่ถ้าอยากจะให้ก็ให้น้องเขาไปสิ ไม่เอาอ่ะ ฉันน่ะเหม็น ฉันไม่อยากยุ่งกับเด็กแบบนี้ เฮ้ย ไม่เป็นไรนะจ๊ะ อ่ะ นี่นั่งตรงนี้เลย นี่เจ๊ทำเค้กมาให้แล้ว เดี๋ยวหนูนั่งเลยนะ หนูนั่งกับเจ๊ก็ได้ ขอบคุณค่ะ อืม แต่ว่า เออ ทำไมหนูถึงยังกินไม่ได้ล่ะคะ เอ่อทำไมล่ะจ๊ะ เกิดอะไรขึ้น หนูมีเงินแค่ห้าบาทค่ะ หนูลืมไปว่าหนูซื้อข้าวปั้นไปแล้ว อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร งั้นเจ๊ให้กินฟรีเลย ขอบคุณค่ะ โหยเจ๊ ก็แค่เด็กจนแค่นี้ทำมาเป็นสงสาร ไม่รู้ว่าปลอมตัวมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ หนูไม่ได้ปลอมตัวมานะคะ หนูไม่มีเงินจริงๆ เฮ้ยแล้วอีกอย่างนะ ตอนนี้พ่อแม่หนูอ่ะ ก็ ไม่รู้แล้วว่าอยู่ที่ไหน หนูก็เลยต้องอยู่คนเดียวอะค่ะ ไม่เป็นไรนะจ๊ะ ถ้าหนูลำบากเนี่ยมาร้านเจ๊ได้เลย เดี๋ยวเจ๊ทำกับข้าวอร่อยๆให้กินนะ ให้กินฟรีๆเลยไม่คิดเงิน ค่ะจริงเหรอคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ อะไรช่วยได้ก็ช่วยกันไป ขอบคุณค่ะ ทุกคนอย่าไปดูถูกใครแบบนี้นะ เพราะว่า จะจนหรือรวยเนี่ยก็มีค่าเท่ากัน โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วฝากแล้วก็แชร์ กด subscribe ให้ช่อง Eve Channel ด้วยนะ บ๊ายบาย จุ๊บๆไปแล้ว แล้วก็กดติดตามเพจ Facebook ด้วยนะ บ๊ายบาย ไปแล้ว บ๊ายบายนะคะ เจ๊ไปแล้วค่ะ โอ้ย กาแฟร้านฉันนี่ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ไปแล้ว บ๊ายบาย